สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ PERGER ครับผม วันนี้เราอยู่ที่เอ่อโรงสถานนะฮะ เราก็จะมา
ดังๆดิพี่
อ่า
ดังๆดิ
โอ้ดังดังพอแล้วครับ วันนี้เราจะมาสัมภาษณ์คนเกี่ยวกับหัวข้อในธรรมของเดี๋ยวผมจะทำมานิดนึง
สังเกตนะพิธีกรแม่งอยู่ในน้ำ
มันชิว มันมันชิวมากเลยเฮ้ยคุณหนุ่มโอตาคุ
ว้ายเดี๋ยวกูลงมา เยอะ
เออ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 อ่ะวันนี้เรามากี่คน
ก็ประมาณห้าคนนะฮะ
หวด
จริงๆครับเพราะมาแค่นี้ที่เหลือก็อู้เลย
เฮ้ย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 น้ำธรรมชาติอย่าให้มันสกปรกสิเพื่อน
อุ้ยง่ายมากเลยบอยอู้
ล้างขาขนหน้าแข้งเนียนเลยครับ
โอ้ย
อ่า
ก็ เอาเป็นว่าเราไปรับชมช่วงนี้ก่อนเลยครับ ช่วงเรื่องของเรื่องฮะ เรื่องของเรื่องในวันนี้จะเป็นเรื่องอะไรเราไปชมเลยครับ
อยากไปชมกันเลยครับ
เอานะครับ วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องของสวรรค์นะครับ คุณแอดมินบอส
เซนซยาชูเนนวามินดา
อ๋อ
เอ่อเอาเอาแล้วเหรอครับ
ครับ
เอ่อสวรรค์นะครับหมายถึงภพหนึ่งในคติของศาสนาต่างๆเช่นศาสนายูดาห์ศาสนาพุทธศาสนาคริสต์และศาสนาอิสลาม
โอ้เยอะเหมือนกันนะเนี่ย
ครับ อันเป็นสถานที่ตอบแทนคุณงามความดีของมนุษย์ที่ได้ทำเมื่อครั้งยังมีชีวิตอยู่บนโลกมนุษย์นี้นะครับ
อ๋อ
สวรรค์ในความเชื่อทางศาสนาแปลว่า ภูมิหรือดินแดนที่มีอารมณ์เลิศด้วยดีจำแนกออกได้เป็นหกชั้นคือ
จตุมหาราชิกา ดาวดึงส์ยามาดุสิต นิมมานวดี และปรมินทร์นิมิตวัดสวัสดีครับ
อ๋อสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เออไม่ใช่ละครับ อ่าสวรรค์มีหกชั้นแต่ละชั้นมันแตกต่างกันยังไงครับเนี่ย
ก็คือครับจตุมหาราชิกาก็คือมันไม่มีอะไรเลยนะครับ
อ่าครับ
ต่อมาก็คือดาวดึงส์คือเขาไม่มีเกมบอยให้เล่นนะครับ
อ่าฮะ
ส่วนรายามาก็มีเพวัน
อืม
ดุสิตก็มีเพทูนิมมานวดีก็มีวี ปรมินทร์นิสิตสวัสดีก็คือไม่มีเวทีให้เล่นครับ
เออผมว่ามันไม่ใช่แล้วฮะ อ่าสวรรค์คือภูมิอันเป็นที่อยู่ของเทวดาเป็นโลกที่อาศัยของกายอันละเอียดเป็นทิพย์มีรัศมีสว่างไสวรอบกายตลอดเวลาเหมือนตอนเป็นซูเปอร์ไซย่านะฮะ
ยา
ไม่ใช่ครับผม เหตุที่ทำให้มาเกิดเป็นเทวดาได้เพราะสร้างบุญกุศลไว้เมื่อครั้งยังเป็นมนุษย์เมื่ออุบัติขึ้นก็ตั้งอยู่ในวัยหนุ่มสาวทันทีงดงามตลอดเวลาจนกระทั่งถึงเวลาจุติ จุตินี่เหมือนตอนที่เราเล่นเกมออนไลน์ป่ะครับ
ใช่เอ้ย
<laughs> ไม่ใช่นะฮะ มีความแก่บังเกิดขึ้นเหมือน ไม่มีความแก่บังเกิดขึ้นตอนที่อยู่ในเมืองมนุษย์นะฮะขอโทษทีครับอ่านผิดครับ วิมานปราสาทคือที่อาศัยของเทวดานะฮะล้วนมีความวิจิตรงดงาม มีขนาดแตกต่างกัน ก็หลังใหญ่หลังโตแล้วกับหลังเล็กนะฮะ
ผมไม่เล็กนะครับ
เออไม่ใช่ละฮะ <laughs> ความเป็นอยู่สะดวกสบายมีอาหารทิพย์บังเกิดขึ้น มีบริวารคอยรับใช้ใกล้ชิด
เมด
เสื้อผ้า <laughs> เมด เสื้อผ้าเป็นทิพย์วิจิตรงดงาม บังเกิดขึ้นให้สวมใส่
อืม
เหมือนเสกได้นะฮะ กิจกรรมแต่ละวันก็มีการเที่ยวเพลิดเพลินบันเทิงอยู่กับ เอ่อเหมือนสถานบันเทิงบนโลกมนุษย์ไหมครับเนี่ย
อืมใช่อืมไม่ใช่ครับเขาชมสวน
เออ เพกาวเพกาวอยู่กับที่การชมสวนนะครับ โอ้ชูกำลังเออโทรศัพท์ผมเข้านะครับ คุณหนูออตาคุช่วยช่วยอธิบายต่อไปก่อนได้ไหมครับ
เออนะครับถึง <laughs> อ๋อการสังขารรันระหว่างทวยเทพทั้งหลายสวดจะอุบัติขึ้นณสวรรค์ชั้นไหนก็เป็นเทวดาประเภทใดและอยู่ในฐานะอะไรนั้นก็ขึ้นอยู่กับบุญที่ตัวเองสั่งสมมาเมื่อครั้งยังจะเป็นมนุษย์นะครับ ซึ่งได้มีไว้กล่าวในพระไตรปิฎกเล่มที่สามสิบเจ็ดเรื่องทานสูตรนะครับงั้นก็ ไม่มีอะไรแล้วนะ อืมใครอยากจะรู้เรื่องสวรรค์เฮ้ยรู้เรื่องนรกนะครับก็ไม่รู้ดิน่าจะไปดูเรื่อง
เอ่อเรื่องนี้เลยครับเซนเซย่าครับผม
เซน โอ้ภาคหกบทเออ
เอ่อเซนเซย่าภาคหกเจ้านรกฮาเดส Chapter Inferno ครับผม
เออ
อะไรเอาละครับจบไปกับช่วงเรื่องของเรื่องนะฮะหวังว่าทุกคนคงจะได้สาระเกี่ยวกับเอ่อเรื่องแนวในเรื่องของเรื่องเยอะเลย นะฮะ
อืม
ก็ต่อไปเราจะ
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ให้ให้ไม่ให้เขาพูดมึงเลยเหรอ
คนเล่นโทรศัพท์อยู่แป๊บนึงฮะเขากำลังเคลียร์กับ
เฮ้ย เสียงนกธรรมชาติ
อ่ะไปแล้วไงเห็นไหมเห็นไหม ครับถ่ายรายการนะครับ ครับครับผม อ๋อผมมาถ่ายไปเรื่อย อืมก็
อ่ะ
เดี๋ยวช่วงต่อไปจะเป็นช่วงสัมภาษณ์นะครับ หัวข้อสัมภาษณ์ในวันนี้จะเป็นเรื่องอะไรเราไปชมกันเลยดีกว่า
ลองไปชมกันเลยครับ
หัวข้อในตอนนี้
ถ้ามีคนมาพูดถึงเรื่องนรกสวรรค์มีจริง คุณจะเชื่อหรือไม่เชื่อ จำนวนคนนั้นไม่มีจำกัดที่แน่นอน
เอาละครับหลังจากที่เราได้ทราบหัวข้อไปแล้วนะครับเราจะมาดูกันว่าพี่ๆนักศึกษาหรือคนที่มาร่วมงานในวันนี้ส่วนใหญ่แล้วเขาจะเชื่อนรกสวรรค์หรือไม่เชื่อ เพื่อเป็นการไม่ให้คลิปยืดยาวเราไปชมกันเลยครับ เอาละครับพี่ครับสวัสดีครับชื่ออะไรครับ
อ่าพี่ชื่อบอลลูนนะครับอ่าอย่าคิดว่าพี่เป็นตุ๊ดเป็นเกย์นะฮะอ่า
อ่า ครับ อ่า เอ่อวันนี้ผมจะมีหัวข้อสัมภาษณ์มาถามพี่ว่าพี่เชื่อเรื่องนรกสวรรค์ไหมฮะ
พี่สำหรับในส่วนตัวพี่พี่เชื่อนะแต่สำหรับบุคคลทั่วไปพี่ไม่รู้นะ
เอาเฉพาะของพี่คนเดียวครับ
พี่เชื่อ
อ่าเพราะอะไรฮะ
เพราะอะไรเหรอ เออวะ
เอา
เออพี่ก็โดนสั่งสอนมาตั้งแต่เล็กๆนะว่าพี่มัน เชื่อว่านรกสวรรค์มันมีจริง
ครับ วันนี้ผมมีนิทานสามพยางค์ให้พี่ต่อเคยเล่นในบีบีใช่ไหมฮะ นิทานสามพยางค์ที่ว่า
เขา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 ใช้ซัมซุง
เออว่ะ <laughs> ก็นิทานสามพยางค์นะครับ ผมขึ้นต้นให้พี่ว่าเช้าวันหนึ่งพี่จะตอบว่า
มีเป็ดตัวหนึ่ง มีเป็ดตัวหนึ่งเอาเหี้ยเกินเกินเกินไอ้สัตว์
เป็ดตัวหนึ่งนี่นะฮะ
เออเป็ดตัวหนึ่ง
อ่าครับ ขอบคุณครับ
เชื่อ
เพราะอะไรครับ
ไม่รู้ดิ เหตุผลเหรอ
ครับ
ไม่รู้อ่ะอาจจะเป็นเพราะว่าเวรกรรมจริงๆมั้งน่าจะเป็นอย่างเงี้ย
เมื่อกี้พี่คนนั้นเขาต่อนิทานสามพยางค์จากผมจากตอนแรกที่ว่าเช้าวันหนึ่งแล้วเขาต่อว่าเป็ดตัวหนึ่งพี่จะต่อว่า
ไก่ตัวหนึ่ง
ไก่ไก่ไก่
เชื่อนะ
เชื่อเหมือนกันครับ
เพราะอะไรฮะ
มันไม่รู้สิ <laughs> พี่พี่อยู่พี่นับถือศาสนาพุทธมั้ยแล้วพี่ว่าทำดีมันก็ต้องได้ขึ้นสวรรค์ทำชั่วมันก็น่าจะได้ลงนรกไป
พี่อะฮะ
ก็พี่ก็ชอบเข้าทางธรรมะอยู่แล้วครับชอบสวดมนต์ไหว้พระทุกคืนแหละ
ครับ
ครับ
มีนิทานสามพยางค์ครับต่อว่า
มันขันทุกเช้า
ขันทุกเช้าใช่ไหมฮะ
ไม่รู้จะต้องไงดีอะไรอ่ะหาอาหารก็ได้
ขอบคุณครับ
เชื่อค่ะ
เพราะอะไรฮะ
เพราะว่ามันเคยเกิดกับพี่ชายของตัวเอง
เอ่อเล่าเป็นเรื่องสั้นๆให้ฟังหน่อยได้ไหมครับ
ยังไงคะคือแบบ
ตกใจมาก
ยังค่ะยัง
มึงจะบิ้วอารมณ์เร็ว
<laughs> คือแบบว่ายังไง
มันน่าเศร้าเลย
ยังยังยัง
บิ้วเร็ว
คือพี่ชายตอนนั้นขี่รถไปแล้วมันมันมีเสียงใช่เกิดอุบัติเหตุแล้วมันมีเสียงกระซิบมาว่าแน่รถรถรถคว่ำเลยค่ะ
โอ้
จบ
บอส
หลอกให้ตกใจซะตั้งไง
ก่อนยงเรียนสองไง
อ่ะพี่ครับเมื่อนิทานพยางค์ไว้ต่อว่า
เออ
เยอะจังเลยเนี่ย ตึงตึงตึง
เป็นสุขสำราญ
เชื่อครับ
เพราะอะไรฮะ
อ๋อมันเป็นกฎตายตัวของธรรมชาติถ้าเราอยู่ในศาสนาพุทธเนี่ยก็เป็นเรื่องของธรรมชาติที่ต้องเชื่อเกี่ยวกับสวรรค์นรกครับผมที่จริงสามารถพิสูจน์ได้ด้วยสิ่งนี้ครับ
ปอง เมื่อกี้นี้ สามพยางค์เขาลงท้ายว่าสุขสำราญ
เดินกลับบ้าน
เชื่อครับ
เพราะอะไรฮะ
เพราะก็เคยได้ยินเขาคุยมา
เอ่อเมื่อกี้นี้มีคนต่อนิทานสามพยางค์ให้น้องไว้ว่าเดินกลับบ้าน มีไก่เดินกลับบ้านน้องจะต่อว่าอะไรครับสามพยางค์
ผ่านหน้าวัดครับ
เชื่อค่ะ
เพราะอะไรฮะ
ก็มันมีบุญกับบาปอะค่ะ
ตอบง่ายมาก
เอ่อขยายความหน่อยได้ไหมครับ
ขยายความ ก็ทำดีได้ดีนะคะทำชั่วได้ชั่ว
อ่าทำมั่วได้เต็มทำไม่เป็นลอกเพื่อนนะ
ใช่ครับ
จบมาก็ สามจุดสี่แปด
เต็มร้อย
นะฮะผมเองนี่แหละฮะ
โอ้โหจริงเหรอ
น้องเขาต่อนิทานสามพยางค์ไว้ ที่ว่าประมาณว่าไก่มันเดินกลับบ้าน แล้วมันเขาทิ้งไว้ที่ว่าผ่านหน้าวัดพี่จะตอบว่า
วัดอะไรคะ
นี่คือสามพยางค์
ค่ะ
วัดอะไร เฮ้ยแล้วกูจะตอบไงวะ
ก็เชื่อค่ะ
เพราะอะไรฮะ
ก็อะไรวะเขาเรียกว่าอะไรนะ สวรรค์อยู่ในใจนรกอยู่ในไหนนะ
โอ้ชื่อตอนของตอนนี้เลยนะครับตอนนั้น เอ่อแค่นั้นเหรอเหตุผล
ค่ะจริงแค่นั้นค่ะ
อ่าสามพยางค์ต่อจากพี่คนเมื่อกี้อะครับ
เขาถามว่าวัดอะไรใช่ไหม
ครับ
อารัญยิกค่ะอารัญยิก
อ๋อ
เชื่อ
เพราะอะไรฮะ
ถ้าคนทำดีก็ได้ดีทำชั่วก็ได้ชั่วค่ะ
อ๋อฮะก็เมื่อกี้มีนิทานมาว่าเอ่อไก่นะฮะมันเดินผ่านหน้าวัดอะไรแต่เขาตอบมาเป็นสามพยางค์นะครับพี่จะต่อได้สามพยางค์พี่จะตอบว่าอะไรครับพี่เขาก็ไม่ตอบครับแต่ผมต่อให้ก็ได้เขาบอกว่าเดินผ่านหน้าวัดอรัญยิกใช่ป่ะอรัญยิกเดินกลับบ้าน
เชื่อค่ะ
เพราะอะไรฮะ
ก็ที่โรงเรียนก็สอนในโลกสวรรค์อยู่แล้ว
การทำมีนิทานสามพยางค์พยางค์
รีบกลับบ้านนะ
เออ
อ๋อผมสุดยอดมากครับเออ
นี่เอ้ยถามอย่าอย่าอย่ายุ่งอย่ายุ่งชื่อ
ชื่อเหรอ
เออ
ผมชื่อก๊อฟครับนามสกุลได้ไหมครับ
ชื่ออย่างเดียวครับ
เราชื่ออย่างเดียวใช่ไหมครับ
ชื่ออย่างเดียวครับ
เอาเอาบ้านไหมครับ
ครับ
เออบ้านผมอยู่ตำบล
ไม่จะบอกก็ได้เผื่อคนดูเขาจะไประเบิด
บ้านผมอยู่เลขที่ หนึ่งจุดห้า หมู่ สิบสี่อำเภอด่านซ้ายอำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลยนะครับ ถ้าเกิดจะโยนระเบิดก็พิกัดอยู่ที่ ศูนย์ ศูนย์จุดหนึ่งสอง ทางทิศเหนือของ
กี่องศา
อยู่ที่ระดับ ยี่สิบสาม องศาเหนือครับ ก็ถ้าเกิดจะเล็งก็เล็งไปทางซ้ายหน่อยเพราะว่าบ้านผมมันมีต้นมะพร้าวอยู่ต้นหนึ่งครับ เดี๋ยวมันไปตำ
บอสตอบยัง
เออรู้สึกว่าชื่ออะไรครับ รู้สึกจะดันนะฮะ
แล้วหนูล่ะคะไม่ถามอีกเหรอกูเชียครับเชียมากๆเลยครับ
เพราะอะไรครับ
เพราะว่านรกสวรรค์นี่มันเป็นเอาดีๆแล้วตายไปคงลงนรกอะครับพอทำบาปไปเยอะนะครับ
ก็ยังดีที่รู้ตัว
เชื่อ
เพราะอะไรครับ
เพราะเชื่อว่ามันต้องลงนรกแน่นอน
มีคนสนับสนุนละอ่ะเชื่อไหมฮะ
เชื่อค่ะ
เพราะอะไรครับ
เพราะว่าไม่ใช่ไม่ใช่ค่ะ เพราะว่าสวรรค์กับนรกเนี่ยเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของคนใช่ไหมคะคนก็ต้องเชื่อว่าเออสวรรค์เนี่ยมีจริงเพราะว่าความคนทำไปได้และนรกเนี่ยคนเขาก็รู้ว่าเออ
ช้าๆนิดนึงฮะช้าๆนิดนึง
เพราะว่าคนเรารู้
ปานกลาง
เอาเลยขอโทษค่ะ
เป็นคอมพิวเตอร์เหรอครับ
อ๋อไม่ใช่ค่ะ ก็นรกกับสวรรค์เนี่ยมันก็ต้องเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจถูกไหมคะ
ครับ
เพราะว่าสวรรค์เนี่ยก็มีคนที่แบบเออเคยฝันเห็นแล้วไม่ค่ะวิญญาณจิตวิญญาณไปเห็น อืมเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจให้คนทำดี ส่วนนรกเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ให้คนรู้ว่าถ้าทำบาปเนี่ยมันก็ต้องตกนรกจริงไหมคะ ค่ะขอบคุณค่ะ
นี่นี่นี่อีกอันนึง
เออตรงประเด็น
ยังไม่จบ
มึงเชื่อเรื่องป่าหิมพานต์ไหมครับ
แล้วคุณเชื่อเหรอครับ
ป่าหิมพานต์มีจริงครับ
เหรอครับมึงไม่เอามะม่วงหิมพานต์มาเลยครับของแท้
ใช่มันมาครับเม็ดมะม่วงหิมพานต์มีป่าหิมพานต์ก็ต้องมีเพราะฉะนั้น อะไรครับคุณนนท์
ทำไมไม่มีลิ้นจี่หิมพานต์ครับ
ว้ากูไม่ยุ่งกับมึงละ อ่ะ สามพยางค์จากที่เมื่อกี้เขาทิ้งท้ายไว้ว่า ไก่ตัวหนึ่งผ่านหน้าวัด
มึงมีตั้งแต่ตอนแรกเลย
เออนั่นแหละไก่ตัวหนึ่ง
ผ่านหน้าวัด
ผ่านหน้าวัดอารัญยิก เดินกลับบ้านรีบกลับบ้านจะต่อว่า
โดนรถเหยียบ
เออ แม่ง
เปลืองเมมว่ะ
อ่าต่อจากมันนะครับ
โดนรถชน
มึงไม่เรียกกูเถือกเลยวะ
โดนรถชนเหรอโดนรถเหยียบโดนรถเหยียบ ตายคาที่ก็ได้
มันคงไม่ไปตายโรงพยาบาลแล้วครับ
ตายคาที่แล้ววะ
เอาไงต่อครับ
เออ
สามวันเผา
เชื่อ
เพราะอะไรฮะ
มันเป็นแบบ
มันไม่ถูกค่ะ
เพราะว่านรกบ้าน
ไม่ใช่นรกสวรรค์มันอยู่กับการกระทำของเราไงมันต้องเอาอันเนี้ยมายึดถือ
ครับ
มันถึงจะดำเนินชีวิตได้ไม่งั้นก็จะไม่มีเหมือนกฎหมายอ่ะ
ครับ
ประมาณ
อ๋อฮะต่อจากนะครับสามพยางค์ฮะสามวันเผาอะครับ
เจ็ดวันกลับบ้านแล้วกัน
ใช่
เจ็ดวันกลับบ้าน
สามพยางค์เจ็ดกลับบ้าน
เจ็ดกลับบ้าน
อ่าเพราะว่า
เจ็ดวงเล็บวันนะครับ ชื่ออะไรครับ
ไม่ต้องถาม
นั่นสิเนาะ
ทีมงานมึงอยู่แล้วเนี่ยไอ้สัตว์
คนสัมภาษณ์วันนี้ก็มีแต่คนเก่ง
เออมหาลัยอ่ะ
ไหนๆคุณก็รู้หัวข้อแล้วสรุปคุณเชื่อหรือไม่เชื่อ
เชื่อ
เพราะ
เพราะพ่อกูสอนมาตั้งแต่เด็กอะครับ
พ่อผมสอนมาตั้งแต่เด็ก
กูจะเชื่อหรือไม่เชื่อถ้าไม่เชื่อกูก็โดนตีอะครับโอเค
เออมันมันเนาะมันเป็นการปลูกฝังอย่าง
เออ
อ่ะต่อจากนั้นนะต่อจากเจ็ดวันกลับอะต่อว่า
มันลดดาว
โดดาว ชื่ออะไรครับ
โต้งครับ
เอ่อโต้งเฉยๆป่ะ
ที่มึงล้อว่าไก่อะ
มาครับ
ไม่ชื่ออีกชื่อที่เพื่อนแรกชื่อว่าท็อปใช่ไหมครับ
ครับ
เพื่อนเติมให้ว่า
เบะ
ท็อปเบะ อ่าคุณไหนๆคุณมันก็เป็นทีมงานของเราอยู่แล้วผมถามว่าคุณเชื่อหรือเปล่า
เชื่อมากครับ
เพราะอะไรฮะ
แม่ผมสั่งสอนมาตั้งแต่เด็ก
ปลาไก่อะนะ
ครับ ไม่ต้องพูดมากอะไรครับ
อ่ะ ต่อจากคุณหนุ่มโอตาคุสามพยางค์
ว่า
เขาทิ้งท้ายคุณว่าฟัดโลดาคุณจะตอบว่า
เฉยๆว่ะ
ติดตันห้าวิ
เอาลงคูลดาวน์ไหม
ผลสรุปในวันนี้ เชื่อไม่เชื่อได้ เชื่อได้ร้อยไม่เชื่อได้ศูนย์ เนาะ มันเป็นเรื่องจริง <laughs>
เออลวงลงลงลง เออก็ สมควรแล้วแหละที่ผลสรุปมันจะออกมาเป็นแบบนี้นะ อืมตากล้องมันก็บ่นร้อนอยู่นั่นแหละ ก็แต่จริงๆแล้วมันอาจจะไม่มีผลหรอกว่า ทำไมถึง ทำดีแล้วตายถึงจะได้ขึ้นสวรรค์ ความจริงแล้ว สวรรค์เนี่ยฮะ มันอาจจะไม่ต้องตายแล้วไปก็ได้ บางทีคนทำดีเนี่ย คุณรู้สึกสบายใจมันก็เหมือนคุณขึ้นสวรรค์แล้วคนที่ทำชั่วเนี่ย ตกนรกก็เหมือนตกนรกทั้งเป็นเพราะว่าคุณไม่มีความสุขสบายในชีวิตอยู่แล้ว คุณจะระแวงไปทั่วแหละเอานะเป็นว่าเอาเป็นว่าคุณระแวงทุกอย่าง
ทุกสิ่งทุกอย่าง
กลัวว่าคนอื่นเขาจะจับคุณได้เพราะฉะนั้นสวรรค์นรกมันไม่จำเป็นว่าจะต้องตายแล้วถึงค่อยไป แต่ จริงๆแล้วเนี่ย สวรรค์ คนที่ทำดีก็เหมือนขึ้นสวรรค์ไปแล้วครึ่งนึง คนที่ทำชั่วก็เหมือนตกนรกไปแล้วครึ่งนึง เพราะฉะนั้นถึงเป็นชื่อตอนขึ้นมาในตอนนี้ที่ว่าสวรรค์อยู่ในอกนรกอยู่ในใจ คนที่ทำดี ก็เหมือนกับว่ารู้สึกดีก็เหมือนได้ขึ้นสวรรค์ไปแล้ว แต่คนที่ทำชั่วเนี่ยก็เหมือนรู้สึกไม่ดีก็คือเหมือนตกนรกไปแล้วเอาเป็นว่า ขอสนับสนุนให้ทุกคนทำดีแล้วกันนะครับ เอาละครับตอนหน้าจะเป็นเรื่องอะไรเกียนที่ไหนและเกียนที่สถานที่ไหนนะครับติดตามได้ในรายการ PERGER ครับผมสวัสดีครับ
いいんですかいいんですかこんなに人を好きになっていいんですかいいんですかいいんですかこんなに人を信じてもいいんですか大好物はね、鶏の唐揚げ。さらに言えばうちの缶が作る鶏のあんかけ。でも誰も勝てない。お前にかなわない。お前がおかずならば俺は丼でごじゅっぱいは軽くご飯おかわりできるよ。だけどもんなこと言うとじゃあやってみてとかってお前は言い出すけど、それはあくまでも例えの話でありまして、だどもやれと言われりゃおいどんも男なわけで、富良野は寒いわけで、お前が好きなわけで、ちょびっとでも分かってもらいたいわけで、ちなみにおかずって変な意味じゃないんで嫌いにならないでね。いいんですかいいんですかこんなに人好きになっていいんですかいいんですかいいんですかこんなに人を信じてもいいんですかいいんですよいいんですよ。あなたが選んだ人ならばいいんですよいいんですよあなたが選んだ道
Battleship Warfare มาปล่อยปล่อย
ครับผม
หนึ่ง
ผมไปนู่นครับผมไปโอ้โหผมไป
โอ้ย
ไปผมผมไปเร็วสุดผมจะลงแล้วผมลงแล้ว
อ้าว
อ้าวเอาไปนู่น
นั่นนะฮะ Battleship ของผมอ้าวไปแล้วครับไปแล้วฮะ
ไปแล้ว
นู่นอยู่นู่นอยู่นู่นครับอยู่นู่นครับ
อ้าว Battleship ผมอยู่ไหน
ล่มหมดเลยครับ
ยังครับผมผมยังไม่ลงผมยังไม่ลง
อุ้ยของอ้าว
อ้าว
ของคุณหนุ่มโอตาคุ
เดี๋ยวนะครับ
นี่นี่ของผมของผม
คุณปื้มครับคุณปื้มครับ
ครับ
ผมผมไปนู่นแล้วครับโอ้โหไปไปไกลนะครับ
Battleship ไอ้ตุ้ม
เฮ้ย
ได้นะผมผมอยู่นะผมผมอยู่ข้างหลังข้างหลังนี่ครับเนี่ยครับ
Battleship
เย้เย้กูรอด
ไหนวะ
ปากคอเถอะ
เอาวินเนอร์